หนึ่งสอง เฮ้ย เอา มีเสียงนี่
โอ้ยบ่ต้องห่วงมีอะไรทุกอย่าง
แม่นแล้วบ่ต้องห่วงแล้วก็มีอะไร
เด้อ
เอาหนึ่งสองสาม เฮ้ย
เสียงมาตรงนี้หลังโดนหลังกูมูเนาะเห็นมาต้นแรกต้นสุดท้าย
เสียง
เอาสิ
ได้จังหน่อย
บ่แล้วเบาท้องมีมามันจึงแล้วนะโอ้
โอ้ สบายดีเด้อเด้อโดย
ป้าสาด
สบายดี
อย่างเต็มที่เลย
บาผ้าอยู่แต่ว่าวัดมา
บ่แสดงว่าเมื่อกี้นี่ใช่ไหมบ่มีเสียงก็เลยแบบว่ามันก็เลยเมื่อยนะบัดเบาท้องมีมามีเสียงมันก็เลยแบบ
เสียงเราผู้เดียวเลยกี่ดิ
เนาะ มันก็เลยฮึดสู้ว่าซะแล้ว
เสียงคู่ไปก่อนเหรอนั่น
ดอกนี่เห็ดเป็ดอยู่ดอกเนาะตู้เนาะ ไปเลยบอกมีตู้ ขาตังทองพื้น เดี๋ยวให้พ่อไว้เอาไปให้เพิ่นจดหายแล้ว ดาหนังสือรถหันประมาณ3 เดือนนะเบอร์โทรอยู่ในกระเป๋าเจ้าพายแหละโทรถามเพิ่น
2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละโทรเบิ่ง 2 เดือน
2 เดือนครึ่งหา 3 เดือน แต่เพิ่นจีว่าไล่เดี๋ยวไล่ด้วยยังหรือว่าบ่ไล่ กราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิดสู่สู่คนเนาะกะยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย กะมาพบพ่อได้มื้อนี้เนาะตอนสายๆพ่อพี่น้องเอ้ยสายพอดีกระเทินไม่ใช่ว่าสายแบบไรเนาะโดยสายครึ่งไขกลางหัว มื้อนี้ทั้งเฮาพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ได้มา ไอ้เบิ่งทางพอสร้างปากเซ่เนาะเพิ่นว่า สิย่อเสาเฮือนของเมตุคำโอ้ยเหลืออีกต้นหนึ่งนะบ่ตรงนี้
เอาไปสั้นไพ่ซะ
ไป ซ้ำไพ่ หาเลยนะ เลยย่อเสาบ้านเนาะมื้อนี้เลยย่อเสาบ้านมาตู้นางให้พี่น้องเลย มึงคือบ่ได้เด็ดแต่ว่ามัน แบบ คึมฝนให้พี่น้องเลย ตกเนาะมื้อนี้มื้อยามดี เพื่อคำไปส่งคนดอกกัวหน้าแล้วให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็พอดีทางเฮากะ ได้เอาสมนูทางน้องตูนเพิ่นไปเล่นหนังสือรถให้ไว้ให้เพิ่นแน่ยันว่าเอาไปซ่าได้ยันมันหึงเนาะเฮาก็ได้ เพื่อแวะห้านรถอีกเพื่อพี่น้องเอ้ย แวะห้านรถแล้ววัด คนหลายบัดนี้เพิ่นท่าให้ท่า ประมาณ10 ปลายนาทีเนาะโดยเพื่อสิเพิ่นได้เฮ็ดหยังให้เรียบร้อยให้พี่น้องเอ้ย ไปจังใดก็ไปเบิ่งน้ำกันปึ้งปังอยู่ทางนั้น มาซะดีกว่าบ่มาเลยหรือว่าบ่ดี เนาะ โอ้ไวแท้นี่
ยังอยู่ว่าเจ้าอยู่นี่ ฉันบอกให้เจ้าอยู่ได้นี่
ยังว่าอยู่ว่านะ
เขาบอกว่าให้เจ้าก็มาท้องมีอยู่เช้านี้
ไปต้องพี่ก่อนเฮา
จงแล้วญาติจะมาประทันเนาะ
งาเด้อแม่นว่า
จับกันเดี๋ยวมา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 
โอ้กำลัง
เอาอยู่บ่
ฮะ พุ่นอ้ายเจ้าพุ่นเด้อ
เอาแล้ว
เออ ข้าคำคูณนะบ่ ป้าหุ่นมือกล้องกันเนาะสบายดีเด้อทางน้องๆ โอ้ย
หนึ่งฮึบ ฮึบ โอ้ มีเสียงนี่
โอ้ยบ่ต้องห่วงมีอะไรทุกอย่าง
แม่นแล้วบ่ต้องห่วงแล้ว
เด้อ
เอาหนึ่งสองฮึบฮึบ เฮ้ย
เสียงมาตรงนี้หลังโดนหลังกูมูเนาะเห็นมาต้นได้ต้นจะได้
เสียง
เอาสิ
บ่แล้วบ่าวทองมีมามันจังแล้วนะ
เออ อ่ะสบายดีเด้อเด้อโดย
ป้าสา
สบายดี
อย่างเต็มที่เลย
บาผ้าวอยู่แต่ว่าวัดมา
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้นี่ใช่ไหมบ่มีเสียงก็เลยแบบว่ามันก็เลยเมื่อยนะบัดบ่าวทองมีมามีเสียงมันก็เลย
เสียงเราผู้เดียวเลยกี่ดิ
มันก็เลยฮึดสู้ว่าซะแล้ว
เสียงคู่ไปก่อนเหรอ
ว่ามือ
อย่างก็มาซ่าดีก็มาฮะ
สบายดีนะ
ยังไงยัง
สบายดีเขาตั้งไว้จะเดินแล้ว
ลอยลอยทั้งหลังกู เฮ็ดไปซี่กับกว้าง
กว้างแล้วของโลกมันกว้างอะไร
กลางกลางโลกแบบบ่มีเสา เป็นแบบตั้งแต่ตั้งหาเทียนเทือดหลังนี่หลังแรกเพิ่นสิมีเสารอบแล้วก็ กลางนี่คือโล่ง
บางเขาก็เห็นกันได้บ่แล้วถ้าว่าเสียห้องก็เอาตู้กันเอานะ มันจะสะดวกสบายนะคนเฒ่าคนแก่เนาะ
สบายในแบบใดมุมเนาะ
สบายดีเด้อบ่าทองมีเกือบถึงไม่แป้งเขา
ว่าจะย่างมาก
มาบอกกับตัวน้อยเนาะ เดินแล้วกัน
เกือบบ่ทัน มาซ่าดีกว่าบ่มาถ้าบ่มาเลยหันถือว่าบ่ดี
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เอาเลยกับไปได้ไหม
เอ้า เข้าอยู่บ่กับปูนก็พอ อ๋อ
เอ้าเนาะตะปู
เอาไม้ เอาไม้ออก
ตะปูบ่ได้มีหูบ่อันนั้นอันเสา
นี่
เออมีเนาะ
แดดได้บ่นี่เนาะ
เอาบ่นะหูไม้เนี่ยเอาลง ตกไปก่อนครับ
อบผิวก่อน
เบิ่งคือบ่ได้แดดเนาะ
ตกกันถึงลำบากจมูก ไวๆ ถ้าเจ้าของเฮือนยังบ่ได้มาบ่
ค่อยยังไปที่หน้าจะละ
ตกใจค่ะบ่
อยู่พุ่นบ่อยู่ในบ่ นี่อยู่ในบ่ เอาไปตู้
ดีอยู่ไหน
นี่อยู่ใน
นึกว่า นั่นบ่มานะที่บ่มาเบิ่งนะบ่
นางแย่ง นางแย่งอยู่เหรอนางแย่งอยู่ในโห
เออ
สบายดีเด้อสบุญ
โดย
เลย
ทางกันล่ะ
ไปรถไปรถ ไปมาโดดมาเถอะนะ หมู่ไปทางกูถ้าบอกว่าได้
เออ
ไม่ดีดีสบายดีค่ะดี
เนี่ยเราอยู่บ้านไกล แม่ลูกอ่อนนี่
แม่น เพื่อสิส่ง
เพื่อส่งน้อง ส่งน้องน้ำทรายแล้วก็มาส่งน้องน้ำพิงส่งน้องน้ำพิงแล้วก็มาเข้าห้านรถพอดีแล่นั่นได้อันเอาสมโนไปเฮ็ดหนังสือรถให้น้องตูน
แม่น เอ้ยเอาอยู่ใส่ได้สำเนาะ
อยู่ในรถเดี๋ยวเอามาให้เพิ่น
เจ้าบ่ถามแล้วแน่น้องตูนจะ
ย่างมาได้
ย่างมารถขี่บ่ได้
เอา
แล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเราอย่าพาไปเผาล่ม
ขี่รถเมื่อย
รถละขี่ไล่อยู่บ่
เออแต่เราขับมาบ่ได้ฮะ
โอ้ เลยพาไปพายางมา
อยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะ
เราจะไปขับมาเมื่อกี้
อยู่ในบ่
อยู่ในอยู่
อยู่ในบ่
ว่าในผมจ้ะ
อ๋อแต่ว่ารถน่ะบ่ได้เป็นหยัง
ในตู้ บ่เราบ่ได้เป็นหยังเราย่านพาไปเผาล่มมันนะ
แต่คนน่ะเมื่อย
อื
บ่ได้นอนสองมื้อว่ะ
ม
ห่วงรถ
เผารถว่ะ
บ่ได้ซื้อกระแจมาใส่รถแล้วเจ้ากะ
เรียบร้อยมานี่
เออน่าได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วออกมาแล้ว
อ่าเธอ
เดี๋ยวเขาก็สิเพจมองไม่
เมื่อวานนี่เขา
เอ
รถให้เรา
อันน่ะซื้อนู่นซื้อนี่นะเขาลืม
า ก็ ไปเฮ็ดข้อกั้นให้เราไปยังซั่นล่ะ
เดี๋ยวเขาสิเพจพ่อให้เราแล้วเขาว่า
เนาะ
เขาบอกเลยว่าสิเพจพ่อ
บ่เฮ็ดข้อก็ได้เอาหน้าที่กุญแจข่อยซื้อมามื้อนี้เอาข้องเสาเฮือนน่ะเขาเจ้ายกไปเบิดตูบเลย
แม่น
บอกว่าถ้าเขามีเรื่องตัดก็ตัดเลย
ฮะ
บ่ว่าสินอน
มาถึงตัดปานนั้นสิบ่ได้หูเมื่อเนาะ
มาแล้ว
ขนาดนั้น
คนบอสทำเราเจ้ายังบอกไว้วางใจนะทำมีกระแจกอะ เขาไม่เท่าเรายังให้มากตูบต้นวางแล้วนั่งอันนี้แล้วก็เอารถเข้าไปในนั้นนะวางน้อยนึงเข้าไปฮะ
เออแล้วก็
พอได้เห็นนะ
เออแล้วก็
แล้วถ้ามีไม้กับเอื้อยกับไปเฮ็ดให้เรา
บอกกับอันเก่าของเราเลยมั่งแอ้ไม่เรานุ่งนั่น
เอาไม้ตอกให้พ่อน้อมๆเพราะว่าอันนั้นนี่ก็พอ
ว่าสิซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่าเฮาซื้อรุ่นซื้อนี่
เฮาก็มา
เอาลังกะสีเก่าของเราเขามีในตุ่มเขามีบ่
เดี๋ยวเฮาก็ลืม
เช้านี่เอ้าว่าบ่เห็นแม่เฒ่ากับน้องตุนว่ะไปให้เอิ้นหลาไปนำเราเฮ็ดย่างมาบัดนี้
บอก
โอ้
นะ
ลังกะสีในตุ่มจะมีบ่
มีอยู่
เอาจากเอามาแอมให้เรานะ แอมวางไว้รถนะ
เฮ็ดย่างมาเอ้าว่าเป็นหยังว่าน้ำมันเบิดบ่วะ
บ่ได้นอนสองคืน
แม่น
เผารถ
เผารถ เฮาเอาควบมันอะไร
มันสายเถื่อนแท้บ่แถวนั้นน่ะ
โอ้ยมันจะบ่ได้กาคนบ่เคยมีบ่เคยได้หรือญาตินะ
เออแม่นอาจจะเป็นแบบนั้นแหละ
คือมันจะเว้าเล่าเขากันนอกเขาเล่า
แม่นแม่น
ไหวเดี๋ยวกูสิเสียเพราะอะไรนี่มันก็ต้องคิดนะ
คิดแล้วเนาะมันไปเวลานอนนี่
สมมุติว่าเสียมาเลยเอาบ่ทันได้นะ
บ่เว้าหยังไกลแม่ตู้เฮา
แม่น
เนาะ
คนเฒ่าเนาะ
แม่นคนเฒ่าเพิ่นก็คิด
คนเฒ่าคนโอ
นั่น
ก็เป็นเรื่องปกติ
ขนาดจอดไว้อยู่นอกนี่
เป็นไงมาสร้างไว้บ่
ยังว่าเผาจนดึก
เออ
กินข้าวเช้าแล้วว่าพอสั่ง กินมาแล้วมื้อนี้คือกินเช้าแถวบ้านนี่
เนาะ
เอาแล้วเราสิยกเสาเด้
แล้วยังไม่ได้กินเด้แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่อันเมื่อวานนี่11 โมงยังไม่ได้กินข้าว
เออ
กินข้าวเที่ยงรอบเดียวเมื่อวานนี่เกือบเป็นลม เราจะเอากุญแจมาให้เพิ่นเนาะ
บ่เราให้กินเองเด้
แม่น
โอ้ย คิดว่าซื้อรถมาให้เราได้ชีวิตให้เราสบายบ่ยังเฮ็ดให้เรา
เฮ็ดให้เราลำบากใจอีกบาทนี่โอ
ตาเขียวอยู่จะไปเบิ่งดีกว่าค้นตาดำอยู่
ย ตายเลยบาทนี่
ไปเพิ่งนอนจ้ะไป
เบิ่งเข้าไปเยี่ยมมันก่อน
โอ้ยไปตู้เลยเนาะ ตาซื้อรถมาให้สะดวกสบายบ่เฮ็ดให้เราทุกข์ใจอีกนี่แล้วเพิ่นว่าเนาะ ใช่ละคือชิมอยชิมีแท้
บ่น่าขน่อยขอไปนอกกันเด้อ
ตอนโดนป้าบงตาลำเลยนี่
เออ
สบายดี
เออ
เลย ไอ้กูว่าออกมาพอรถเพื่อนงาม มาตื่น
เออ
เป็นจังไรก็ไม่ได้ขี่รถมาเลย ฮะ ย่านล่ม ทางยากบ่ หมองนี่ขี้ตมจะก็ลงไปยุ่งเอา นะ หมองนี่ขี้ตมก็ลงไปยุ่งเอาแล้วก็
ตู้เอาไม้มาให้แน่ ไม้ที่เช่าผู้เด้
เอ้ยตู้
ใส่
เราก็มีหาไม้อยู่ใส่ก็
เจ้าบ่ได้ไปใช้ประตู
บ่
เออ
ไม่ไปใช่
เขาถ่ายแต่เช้าผู้อยู่ในน้ำลาวเบิดเลย
ไม่ได้ไปใส่ บ่
ใช่เช้า
เราอยากจะต้องเชื่อไว้
เลยใส่ของชื่อทั้งนี้ก็ลืมเนาะ
มันจะได้ทายกับโพสก่อนว่ะ
บ่หาไม้
เออ
ใช่จะเมื่อมาจังนี้คุณนี่
โอ้ย
เจ้าบ่ได้ว่าหยังประตู
บ่ได้ว่าหยังกันบ่หรอ เด้ออ่ะเนาะ
ยันเขาลงว้าวไง
เลยอะไป
ยันเขาลงว้าวไงเราก็ลืม้
โอ
เอ้อ
ย บ่ได้นอน2 คืน มีตู้ด้วยว่าน้องตูน
แม่จู้ก็นอนอยู่ได้นอนอยู่ดอก
เอาเวลา
นอนก็ตื่นมาน้ำเบิ่งน้ำมันแน่เนาะ
เราก็ตื่นบ่
ตื่นมาเบิ่งน้ำมาละนอนอยู่แม่จู้ก็นอน
สมมุติ เดี๋ยวพาไปอันพาไปรถกันได้ไปเอารถก่อน
โดย
ไผ
โอเคเอ้ย
สบายดีเด้อ
โดย
โดย
เออ
ไปบ่ละไปบ่
สบายดี
เอ้า
เยอะละ
ตกใจหมดเลย
จะละ
ฮะ
แล้วล่ะ
มือหื่นพุ่นบ่
ร้อยไปเอารถบ้านท่านี่
อัน ไปเอารถ พาไปรถ
ตื่น
เลยเลยไป
เอาแล้วบ่กระเจ
โอเค
กระเจ
อ๋อไม่เป็นรถเจ้า รถพง
เออเมื่อเราบ่ชงบ่
เออเราจะให้เมื่อรถแล้วจะไปเอามาจะกระซ่อนแหละไปแล้วกัน เออมาทำไม่ทำไหม ไปเอารถมาใบให้พี่อย่ามันเสีย อยาก
เอออยู่พุ่นน่ะไผเผาซะ
นี่ว่าเอาเฮ้ยได้กระเจ
โอเคให้เอ้ยเรา
เออให้เราขับมาไว้พี่
ให้นี่ขี่มาพี่แล้วไม่ได้จังนั่นให้เราขี่เมื่อไปเพื่อแล้วทำเมื่อยนะ
มันมือกับเขาแย่
เออชื่อมาแล้วกุญแจล็อกนั่นโชว์ล็อกนะชื่อมาแล้วเดี๋ยวเอ้ยเอาให้
อืม
โอ้ยใส่ทั้งหน้าทั้งหลังก็บ่ได้หรอก
เพราะว่ามันมีเสาตูบเลยพอแล้วก็ล็อกใส่เสาตูบเป็นถ้าขยกก็ยกไปว่าตูบเลย
ล็อกเสาเลยบ่
ก็แม่นให้เขาอยู่
ล็อกใส่ทั้งหน้าล็อกใส่ทั้งหลังใส่สองกุญแจลูก
โอ้แต่ว่าลูกชื่อมาบวกหนึ่งหมดนี่
บ่เดียว
แต่บวกไงเด้กุญแจ เนาะ
บ่ง่ายก็ได้ละ
ล็อก
โอ้ย ไปเพื่อเอา
ล้อนะ
กุญแจนั่นไปได้ก็ไปโทษ
<laughs>
เนาะ
ยอมเลยละเนาะ
รุ่นเขย่ากับบ่ตื่นพุ่นแล้วรุ่นน่ะ
เช้าได้แล้วก็นอนกันเนี่ยนอนหลับมาจื้อแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ย
อืม
บัดเช้า
ไปเถอะน้องตูนไปเบิ่งป้าเอากุญแจมาไว้ป้ากุญแจมัน
ไปเอาอยู่รถปะ
ล็อกรถอะป้า
ไปเบิ่งได้ลมขี้ตมได้นี่ขี้ตมเจ้า
บ่ปลอดภัยอยู่นี่
เห็นบ่
เป็นยังแล้ววานนี่
อืม <laughs> มันจะถามหาไหมอยู่ใช้จกมาแต่เชื่อพุ่นติ
เชื่อไปตู้โหบ่พอมีหาไหม
ไปเอาเอื้อตัว
ซื้อผ่าตังพวกเนาะมาให้เรามาเนี่ยได้ว่าสิซื้อผืนหนึงว่าต้องมีแต่พอเบิ่งไปยังว่าหลายคนนั่ง
แม่น
นี่
แล้วเราเอาเสาขึ้นแล้วอันนี้ขึ้นกับบ่เฮิงแล้วมันนั่น
ล็อกนี่เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเนาะตู้เนาะ ไปเลยบอกไปตู้ ขาตังสองพื้นเดี๋ยวให้พ่อไว้มาสร้างเพิ่นใน สร้าง
สมโนเด้อเอามา
สมโนลืมเนี่ยเนาะ
ลืมให้ไปตู้เด้อ
ก็ได้เว้ย อ่ะสามโนนี่ เดี๋ยวสิเฮ็ดเฮีย
แค่ลืมเอา
เอาไอ้กระเป๋ามันมาพายหันมีบ่โทษแล้วตู้เนาะกระเป๋าพายเจ้ามีบ่โทษ
อยู่เจ้ามานำบ่มื้อนี้เจ้ามานำบ่
บังเด้อสามโนครบอยู่บ่
เอามา
เออหันน้ำใบบินอันนั้นน่ะเพิ่นก็มียังเหรอใบบินชื่อขายน่ะ
แม่น
เพิ่นเขียนใช่อยู่มั้ง
เฮาเล่นมานาเอาไปให้เพิ่นจดให้แล้ว นาหนังสือรถหันประมาณ3 เดือนน่ะบ่โทรอยู่ในกระเป๋าเจ้าพายน่ะโทร
2 เดือนหรือ3 เดือนนี่แหละโทรเบิ่ง2 เดือน
3 เดือน แต่เพิ่นจีว่าไล่เดี๋ยวไล่ด้วยย่างหรือว่าบ่ได้เพิ่นสิบอก
เดี๋ยวเพิ่นสิบอกอีกแล้วยืมของไผก่อนก็ได้โทรเบิ่ง
ผ้าตังสองพื้นเอาไว้ให้เพิ่นมุ้งเพิ่นข้าวอย่างนี้แหละแล้วก็อันนี้หั่นนี่แหละล็อกล้อรถใส่กระตุกเสาเฮือนก็ได้นี่บักไงเท่านี้ออกแล้วโว้ย
ปะโถเนาะ
ไปบ่ได้แหละเนาะอ่ะซันไอ้นี่เก็บไว้ทั้งพอสร้างเพิ่นมุ้งส่วนโฮมส่วนเฮาไป
แม่น
เดี๋ยวไปเติมให้ทั้งพอสร้างเพิ่นเติมกันบ้างก่อนอ่ะน้องตูนกินนมเปรี้ยวคือว่าอ่อนเพลีย
อืม
เลยเบิ่งไม้เอ้ยมา
คือว่าบ่มีเหือมีแห้งเห็นดิ
ขับรถจนบ่กล้าขับรถมาเราอะ
สร้างรองแล้วบ่นี่บ่ได้ถามจวดบ่
จักอันปันไฟนี่บ่
แม่น
พอไว้แล่นผ่าตังมีเด้อบัดนี้
ผ้าตังนะ
มาสองพื้น
นะยันว่ากั้ง
พูดมากมันพูดอะไร
โอ้ ตัวนุ่ม เออนี่ได้เบอร์โทรมีเบอร์โทรมีน่ะ
เออมีแต่โทรถามเพิ่น
นี่เด้อตัวเด้อนมอ่ะดูดกินรอดนี่จะได้มีแห้ง
หลังใหญ่เนาะ
เออ
คนเที่ยวจะได้
นี่เด้อ
บ่
โอ้น่าห้านรถอ่ะ
เออจำนี่ก็
เบอร์โทรเฮาเด้อ
พออยู่แล้ว
ใส่ไว้ให้
แม่น
เจ้าอยู่ผู้ซื้อมาหรือบ่มาล่ะจะโทรหา
แม่น
เขาอยู่ในเมือง
โอ้ยน้อย
จำห้องเดียว
แม่น
คนเป็นสิบ
แม่น
แถวปักเส
แม่น
เพิ่นโทรให้ว่าบ่โทรอันนั้นบ่แม่น
ย่างเขานอน
เอกสารรถมาฮอดแล้วบ่
เออ
เพิ่นก็สิบอกเนาะ
คำว่าเขาจะเตียงมันเนาะใหม่
โดยอ่ะจะสู้กำลังพอ
ผม
โอ้ยครบ
ครบอยู่บ่
บ่คนนอกสำรวจนะมีเฮาอยู่บ่คนเหรอ
ลืมเราได้หะเนาะโอ้ยติดไว้ติดไว้
ติดไว้แล้ววันหน้าชื่อก้อนไม่อมหรอก
ลืม
เอาเอ็มบอกนี่เอางัวขึ้นกัน
หัวเส้นกัน
เติมกำลัง
เลย
เขาไปมีของยาว
บัดเอาเสาขึ้นแล้วก็คือบักไงสิ
แม่นหลังบักไงอันเทิมเลย
เนาะโอ้
เริ่มกอยปูนนะบัดนี้เนาะ
อาจจะพูดมากเลย
เอาปูนยังไม่มาบ่พอเอาบัวนี่กอยได้ค่ะเอาปูนไปใส่
เขามาให้
มาก่อนโอ้เพิ่นมาส่งบ่ทัน
เดี๋ยวแจ้งมาว่าเฮ็ดเวียกสินะเขามาบ่ได้เฮ็ดสิ
เพราะว่าคันมันเป็นมือใหม่อีกมือใหม่เพิ่นก็จะได้มือนี้นะมือต่ำ
อืม
ดีเด้อ
วันนี้12หรือ13
มื้อนี้โมเมนต์มัน12บ่
12มื้ออื่น13มื้อวันเสาร์นี่ห่อกระต้มเนาะห่อกระต้มมื้อวันอาทิตย์นี่คือตักบาตร
อืม
ตักบาตรเดือน10เพ็ง
ปูนเขียวหัน10ปูนแดงหัน10หมูแดงสิต้นนึงไม่ได้ส่งเท่าไหร่
เอาอย่างละ10ก้อนเนาะพ่อเนาะ
เออเอามาหลายครับบ่มีนี่สินะ
อันนี้สิเฮ็ดหยังอันนี้น่ะเฮ็ดบอลเครื่องทรายบ่
ไอ้หอนทรายบ่พ่อ
มันสิสมปูน
โอ้ผสมปูน
โอ้ให้คอกไว้สิเลย
เออว่ามันได้ออก
โอ้
บ่ได้ผสมเซในกระซ้ำบ่
บ่กระทำสิได้เฮ็ดเรื่องเรื่องใหม่นี่
อืม
ตัวนี้มันรับภูกะโล
อืม
อ๋อ ปูกะโลนะเขาจังมันบ่เปื้อนลาย
พวกนี้สูตรไปน้ำเรื่อยไหลเลย
โอ้ย โอ้นั่นมอง
เนอะสูตรไปสูตรมัน
มองให้ ย่อยทั้ง
แม่นหากาเห็นนี่แหละ
เนาะ แล้วเพิ่นว่าหลายสร้างหลายเห็นหลายเป็นหลายบ้านหลายเมือง
แม่น
<laughs> หลายบ้านหลายเมืองเห็น
แต่เก่ากับเพิ่นได้สิเฮ็ดมุงๆในจักหน่อยเนาะ
แม่น
ไปให้เป็นมุงมงอย่างนี้
ยังจะเอาส่งกัน
อ๋อแม่นนั่นแหละ
ไม่ได้จ้างเขาขุดออกเลยเห็นแต่บอล
แข็ง
มันขุดเป็นมุงมันหน้าขึ้นหน้าขึ้นหน้าขึ้น โอ้ย
แล้วว่าเป็นแล้วหน้าบ้านน่ะ
มันเขาว่าโอ้ยเอาออกเลยสิเทหน้าบ้าน
แบบบ้านน้องแตวเห็นบ่เป็นตุงลงอยู่หั่นเลยบ้านน้องแตวก็เฮ็ดได้ก็บ่ได้
ซับก็บ่แตกบัดนี้
ไวๆแบบนี้ไปรอถาปูนโกยแล้วก็เทใส่เสาเนาะ อันนี้คือเพิ่น จับเพียงเรียบร้อยแล้ว อ๋อผูกเรามาจากไหนสันนะ
เอ้า
โอ้ยนะ จะมาจากไหนอะนะ ย่างมายังไม่กระสอบนะ ทิพข่าวทิพข่าวบ้าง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 กันบ้างกันนี่ยังนี่นะ สบายดี สบายดีเรื่อยเด้อ โดยย่างมา ย่างมา เมื่อยจนสั่นเลย
มันหยังแค่ต้นหยังอันนั้นน่ะ
ต้นยังอันนี้นะ
โอ้
จะมาเห็นยัง
เสียมาฮดเสานี่บ่เพิ่นเอาขึ้นเบิดแล้วพุ่น
ไอ้บนแหวมาปลูกไว้ก็ได้
เออปลูก
ท่านนะเพิ่นปลูกขึ้นแล้ว
แม่น
อ่ะโอเคท่านไปพักผ่อน
ฮะเออ
เป็นเมื่อย
เมื่อยได้แล้วจนสั่น
มาพอดีย่อชาวบ้านแล้วพอดี โอ้ตักทราย นี่น้องตูนเพิ่นพาพ่อมานี่หาเชียนเพิ่นมานี่วะ นี่แหละลูกสาวของแม่ตู้เพิ่นนะ
บ่
แม่ของน้องตูน
หากเห็นนี่บ่ หากเห็นบ่ หากมามื้อนี้เนาะ เออ
อาชีมาครั้งแรกอยู่ตั้งแต่พอมานี่เมื่อนั้นหันเรามาเมื่อนั้นพอเรายังไม่ได้มา
แม่น
คนนี้แหละที่น้องพอมีคุณว่าพอว่านี่
แม่เป็นแม่ของน้องเพิ่นน่ะ
เพราะว่าบ่อาบน้ำปีนึง
3 ปี
3 ปี
เดี๋ยวเราน่ะสติพอดีนะเพิ่นเป็นปัวพอจะได้ทำนี่นะ
ว่า3 ปีเลยโอ้ยนี่ของอยู่
เหนียวเด็ดกิน
ไอ้เทพ3 เดือนก็ยังว่าหึงแล้วเนาะ
โอ้ย คนทิศนึงนี่นะแต่ว่าเขาบอกเขา
แต่ว่ายังดีแต่ตอนนี้เราเป็นผู้เป็นคน
แม่น
ว่าฮู้เรื่องนะตะกี้หัน รักอยู่แต่พอเรารักษา เรียบร้อยก่อน
โอ้บ่ได้แดดนั่นคือว่าเนาะฮ้อนอบเอ้าแท้มื้อนี้ว่า
เอิ้นว่าแดดมุกเทาเนาะ
แม่น
แดดมุกเทา
ฮ้อนได้แบบนี้นะ ฝนสิลงมาไปจักว่า
ได้ปูนก็มาไว้หมู่นี้เนาะพ่อ
โอ้โห
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้
บอกเขาเรียกนี่เนี่ย
ผ่าตังผืนหนึ่งมาปกไว้แล้วก็
คุ้มมันพอดีเลย
เอามาให้แล้วก็ตอกรับลง
เออ
ส่วนหนึ่งคำมาก็ปกเขาอีกอย่างลบมันเดือดที่มัน
แม่น
เอามาล้างๆครับเอามาล้างเนี่ย
แม่น
ตั้งมันเทื่อมเทื่อม
เอามามันบ่มีหม้องเก็บ เปียกมาแล้วแข็งถิ่ม
โอ้ย
ปูน มาซื้อมาสองผืนมาไว้ปกปูนปกหยัง บ่มีล้อเนาะ
รอว่าเขาไปซื้อให้มานี่ รอโทรมาบอก
อ๋อ
ซื้อร้านที่เขาไปว่านี่
รอแล้วสมาสุกยามมาหลอก
แม่น
ลาวประเทศเสาเขาสุกไปเลยถอกจากจาก ไปถอกไว้สบาย เรียบร้อย บาทนี่มีแต่รอถาปูนอย่างเดียว
โอ้ยแล้วก็วุ่นหลายเตือเลยเป็นเรื่องนั่งยังไงนะ
หลายที่เอ่ยเป็นโซนมากอะหลายหลัง
แม่น
อยู่หมองจะผ่านภาคร้อนนี่ก็มี หลังหนึ่ง นั่งพักผ่อนก็ได้บัดนี้เนาะพ่อเนาะ บ่มี
เออ นั่งถ่า
ไปสั่นมาทางนี้
ขึ้นสำเร็จมีแฮง
ขึ้นสำนี้มีแฮงเด้ มีแฮงแล้วบัดนี้
มุงขึ้นนี่ก็มีฮ่มแล้วบัดนี้เนาะ
พอได้มุงพอได้หยังแล้วก็ขึ้นแล้วมีโฮมมีห้อยบาดนี้
ก็มีหม่องนั่ง
โดย อ่ะ บาดนี้ ทาปูนก่อนบาดนี้
เขาอยู่ใต้นี่ว่า
<laughs> กล้ามขึ้นนะเนาะ
ครบไปแล้ว
ทางใดก็มีแต่รอถาปูนบาดนี้เนาะ ไป สิไปใช้ชำน้อง
ไปซื้ออันนั้น
โอ้ บางเด้อโทรศัพท์เฮียได้น้องเอ้ย มีกระเป๋าบ่
บ่ได้พาย
มีอยู่แต่บ่พาย
นี่นะบ่ว่าได้อันนี้
หุ่นต้องเฮ็ดคืออ้ายนี่ โทรศัพท์ไอ้ เดี๋ยวเฮาเฮียนี่ โอ้ย โทรศัพท์เนาะ ไปไป โอเค ซั่นเดี๋ยวเอ้ยสิอยู่แถวนี้เลยถ่าเด้อ โอ้ย อ่ะ สบายดีเด้อน้องเด้อ
โอ้ย สบายดี
โดย ไป ทางน้องเพิ่นสิไปซื้อล้อก่อนเนาะ ไปจังใดก็สำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิป ไว้ส่ำนี้ก่อนให้พี่น้องเอ้ยเราถ่าทางปูนมาอีกเทื่อนึง ทางพอเพิ่นจะได้เทเสาเนาะเทคุมเสา ไว้อันแหละให้พี่น้องเอ้ย นะสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ ขอขอบคุณขอบคุณทาง เอื้อยกับอ้ายเนาะที่ได้ให้เฮามาเบิ่งแยงนำกะขอให้เอื้อยกับอ้ายอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เนาะ นี่เฮาก็ซื้อผ้าตัง มาสองพื้นแล้วก็กุญแจล็อกรถมาให้เพิ่นนะคะน้ำ เพื่อเติมกำลังเนาะโดย ไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้อสบายดี